ครับเรียกกับประสบอุบัติเหตุ นะครับสามแยกดอนดูเลยสามแยกดอนดูมา ก็มีมอเตอร์ไซค์ ส้นกัน นะครับ ตาตาไป โอ้ ว่าเจ็บเกือบ เด็กหน่อยนักเรียน
ไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ไปยากแล้วใช่ไหม
โอ้ยพวกเจ้าก็หมุนมาอยู่ก็เบรก
เด็กหน่อยนักเรียนครับ ส้นกันกับผู้เฒ่า ผู้เฒ่านี่สิเก็บเก็บเติบอยู่พี่น้อง แต่ว่าส้นกันแห้งเกิด
มองไปฝั่งนี้ มองไปฝั่งนี้
พี่น้อง สวัสดีครับท่านสจครับ
สวัสดีครับ
ว่าจะได้มาส้นกันแห้งแต่เนี่ย
สองสาม หนึ่งสองสามมา
ตาเนี่ยเรามาทางไหนวะเนี่ย
มาทางนี้มาทางนั้น
โอ้มาทางนี้ นักเรียนไปพี่ ออกจากซอยมาว่า ผู้เฒ่าเนาะอันตราย แล้วก็ถือว่าอุบัติเหตุบ่อยครั้งครับ จากสามแยกดอนตัวมาเนี่ยผู้หนึ่งออกจากซอย ออกจากซอยมา เด็กน้อยนักเรียนต่อมามา เมื่อนักเรียนต่อมาจะทั้งบ้านไทย มาจ้าเอกัน จราจรติดขัดพอสมควร นักนักเรียนเอาบ้านไหนครับเนี่ยบ้านไหน
บ้านป้าอยู่ครับ
ป้าอยู่มาทั้งคนเดียว
ครับนี่อยู่นี่ครับ
บ้านที่พอพอตาได้ออกจากซอยนี่
แม่ครับ เพิ่นตัดหนา ตัดหนามอไซค์
นี่ละผู้เฒ่าที่รถเสีย
แม่ครับ
ยากผู้เฒ่าอันตราย ป้าเหี่ยววะเตี้ย
ครับ
บ้านใดละป้าเหี่ยวนั่น
น้องนี่ไปอยู่น้องนี่ได้ครับ
น้องเฮีย
ไปอยู่ได้ครับ
เขามาเรียนอยู่นี่โอ้ มาสามคนมามาคนเดียว อ่าเจ็บแน่นละหอดหมอแล้วก็ช่วงอยู่ละ ครับ จะลาจรติดขัดเติบครับ เรื่องน้อยมาจากบ้านป้าเหี่ยว นะครับพ่อตาเนี่ยก็ออกจากซอยพอดี ออกจากซอยดอนดูเนี่ยแหละ ออกมาผู้หนึ่งมาทางตรง เอาเจ็บเติบส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> จราจรติดขัดพอสมควร อ๋อนี่แหละทางดอนดูนี่แหละ ผู้หนึ่งมาแต่ทางบ้านไผ่เด็กหน่อยป้าเหี่ยวนักศึกษา พ่อตาเนี่ยเฒ่าๆแล้วก็ออกจากซอยเนี่ยแหละออกซอยมาแล้วก็มาจ้าเอกัน ตัวผู้เฒ่าเนี่ยนักเติบ ผู้ตัดหนานะครับ อันนี้ก็จะแจ้งเข้าให้พี่น้องทราบ จราจรติดขัดยาวเหยียดเลย เกิดบ่อยครั้งครับออกจากดอนดูมาเนี่ยนี่ทางลงไปดอนดูเนี่ย นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ส้นกันประจำ ตัวสาหัสอยู่ดอกแต่ว่าสิ่งกับก็มีผู้เสียชีวิต คือว่าบาดเจ็บ นักเรียนก็เจ็บเติบ แต่ว่าพอ ผู้มาใส่ตัดหนาเพราะ คนที่มีอายุเติบเฒ่าเติบแล้วล่ะเจ็บเติบผู้นั้น ออกมาโดยเบื้องซ้ายเบื้องขวาแล้วก็ตามเอา นะครับอันนี้ก็แจ้งข่าวให้ทราบเอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง จราจรติดเขาเงี้ยเดียวเงี้ยเหยียดเลย ครับ กดกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสมประสงค์ คนโก้นี่พี่น้อง มีข่าวต่างๆก็สิแจ้งให้พี่น้องทราบ